สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำ ตำหน่อไม้กุ้งสดนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแดงกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ ตำพอหยาบๆพอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ ลงไปนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เยอะๆเลยนะคะ เพราะหนูชอบกินมะเขือเทศนะคะ จะได้ผิวสวยๆเอ่ยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวนะคะ ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลปรี๊บนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผงนัวนะคะ ลงไปปลายช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไป ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ตำนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายนะคะ ให้มัน เข้าเครื่องกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้จะเป็นหน่อไม้ต้มนะคะ นี่นะคะ ที่เรา ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดผ่าเส้นดำออกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ มะเขือเปราะนะคะ ลงไปด้วยนะคะ เราก็จะซอยลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหั่นลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ถั่วลิสงนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะ ให้มันเข้าเครื่องกันนะคะ กับเครื่องที่เราตำเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมดูนะคะ ว่ามันรสชาติอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะตำหน่อไม้กุ้งสดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ